สรุปไฟฟ้าเคมีทั้งหมด ใครที่อยากจะรู้ว่าไฟฟ้าเคมีเวลาที่เราเจอโจทย์นั้นจับประเด็นยังไง อยากจะรู้หลักการทำโจทย์ ขยี้กันในคลิปนี้ หยุดทุกความสงสัย คลิปนี้มีคำตอบ ในเรื่องแรกนี้คือตัว reduce และตัว oxidize เวลาเราพูดถึงตัว reduce ตัว oxidize เราจะไป concentrate ในเรื่องของการจ่ายอิเล็กตรอน และการรับอิเล็กตรอน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สารประกอบที่อยู่ในฝั่งของอิเล็กตรอนนั้นจะเป็นไอออน หากว่าเราดูสมการง่ายๆนี้เราจะรู้ทันทีเลยว่า A เนี่ยจ่ายอิเล็กตรอนเขาเรียกว่าตัว reduce และแน่นอนค่ะ B รับอิเล็กตรอนนะคะ เรียกว่าตัว oxidize ครูน่าจะเขียนแบบนี้ไปเพื่อ สิ่งที่ครูกำลังจะบอกก็คือเราดูเลข oxidation บางทีเราจะจำว่าลดรับ reduction ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้สมการเคมีและเขียนมันบ่อยๆ มันจะไม่ได้จำได้อย่างเดียวแต่มันจะเข้าใจด้วย เราจะได้รู้ที่มาว่าทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นสำหรับตัว reduce ทำไมถึงลดลงสำหรับตัว oxidize และ สิ่งที่เราจะได้เจอแน่ๆในโจทย์ นั่นก็คือไปหามาว่าธาตุหรือสารประกอบตัวไหนเป็นตัว reduce และไปหามาว่าธาตุหรือสารประกอบตัวไหนเป็นตัว oxidize เริ่มต้นจาก เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ เอ็ม เอ็น ตัวนี้บวกเจ็ด เอ็ม เอ็น ตัวนี้บวกสอง ว้าว ชัดเจนว่าลด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นตัว oxidize และไปต่อกันที่ตัว เอฟ อี บวกสอง และกลายเป็นบวกสาม โอ้โห ชัดเจนอีกแล้วว่าเพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นก็เรียกว่าตัว reduce นั่นเอง นี่ก็คือตัวแรกสิ่งแรกประเด็นแรกที่เราจะได้เจอแน่ๆ ในโจทย์ตัว reduce ตัว oxidize ไปต่อในโจทย์ที่สอง ในโจทย์ที่สองนี้เรียกว่าเซลล์กัลวานิก ในเซลล์กัลวานิกหลักการง่ายๆก็คือ มีสารละลาย จุ่มลงไปในโลหะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโวลต์มิเตอร์นั้นเนี่ยจะเบนเข้าหาศักย์สูง คำว่าศักย์สูงหมายถึงตัวที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอน สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจมากๆในเรื่องนี้ก็คือ สารละลายที่ใช้เนี่ย จะเป็นสารละลายชนิดเดียวกัน ถ้าครูใช้ซิงค์ซัลเฟต โลหะที่จุ่มไปตรงนี้ก็จะเรียกว่าซิงค์ ถ้าครูใช้โลหะนี้เป็น copper สารละลายตัวนี้ก็จะกลายเป็น copper ซัลเฟต สิ่งที่ทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้ นั่นก็คือสะพานเกลือที่ใช้ในการรักษาสมดุล หลักการง่ายๆ หลักการง่ายๆ ตัวไหนกร่อนตัวนั้นจะเป็นตัวจ่าย โลหะตัวไหนกร่อนตัวนั้นจะเป็นตัวจ่ายอิเล็กตรอนและเรียกว่าออกซิเดชัน และเรียกกันว่าออกซิเดชันอ่ะ มาดูกัน เราบอกว่าในการทดลองที่หนึ่งจับ x กับ y ในหลอดแรกเข้าด้วยกัน ปรากฏว่าปริมาณ x เนี่ยลดลง ดังนั้นถ้าเกิดว่า x ลดลงนั่นหมายความว่า x ตัวนี้จะต้องกร่อน เมื่อ x กร่อน มันคือตัวจ่าย ตัวจ่ายก็คือ oxidation oxidation อีกหลอดหนึ่งคือ y และ z ปรากฏว่าในหลอดนี้เนี่ยตัว y ลดลง แน่นอนว่าตัวลดลงตัวนั้นจะต้องเป็นตัวจ่าย ดังนั้น y ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว oxidation นั่นเอง เห็นไหมว่ามันง่ายดายจริงๆ โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าถ้าต่อ z กับตัว y เออ ตัว x เข้าด้วยกัน ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง แน่นอนว่า x ตัวนี้มันกร่อน เมื่อ x กร่อนแสดงว่า x จะต้องเป็นตัวจ่ายอิเล็กตรอน จ่ายอิเล็กตรอน และเราไปต่อกันที่เรื่องของเข็มโวลต์มิเตอร์ จะเบนเข้าหาศักย์สูงกว่า ตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนนั่นก็คือ Z นั่นเอง เอาแล้วไง โวลต์มิเตอร์เบนเข้าหา x ก็ผิดแล้วนะคะ โวลต์มิเตอร์ต้องเบนเข้าหา Z และฝั่ง Z ศักย์สูงกว่าเรียกว่าแคโทดจะตอบข้อสาม แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือในหลักการในวิธีการทำโจทย์ในเรื่องของกัลวานิก แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะเข้าใจตัวเซลล์กัลวานิกให้มันลึกซึ้งเข้าไปอีกว่า ปริมาณความเข้มข้นตัวไหนเพิ่มขึ้น ตัวไหนลดลงนะ เราจะต้องไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ไปหาดูก็ได้ว่าเซลล์กัลวานิกเคมีครูนาสนะ และเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจมากขึ้นว่า เอ๊ะ มันลดเพราะอะไร มันเพิ่มเพราะอะไร ในวันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์กันและมาดูกันว่า ในเนื้อหาแต่ละตัวนั้นของไฟฟ้าเคมี เราจะต้องไปดูจุดไหนและเวลาออกออกอย่างไร เรามาต่อกันที่ในเรื่องของ E ศูนย์ เซลล์ ตัวนี้เนี่ยโอ้ยคุณนัทขาง่าย บอกแบบง่ายเลยแหละ เพราะว่าสูตรของมันคือ E care ลบ E air โอเคค่ะ ง่าย แต่บอกเลยนะว่าไอ้ลบกันนี่แหละ ผิดแบบโอ้โหยไม่น่าเชื่อนะคะ แค่ลบกันนี่แหละ แต่ผิดกันเยอะมากนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ เวลาเราจะไปเจอในลักษณะโจทย์การหาค่า E ศูนย์ เซลล์ เขาจะถามว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้หรือไม่ ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้หรือไม่ ถ้าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้ ผลลัพธ์ของ E ศูนย์ เซลล์จะต้องเป็นอะไรคะ เป็นบวกจ้ะ นะ E ศูนย์ เซลล์ตัวนี้จะต้องเป็นบวกค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นบวกได้ จากการที่เราไปเช็คก่อนว่าโบรมีนตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ลบหนึ่ง ศูนย์และลบหนึ่งตัวนี้มันจะต้องเป็นอะไรคะ มันจะต้องเป็นตัวเพิ่มหรือลดเอ่ย ลดนะคะ ลด ดังนั้นลดจะต้องเอามาตั้งค่ะ ตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวแคโทดจะต้องเอามาตั้ง บี อาร์ ของครู หนึ่งจุดศูนย์แปด ลบด้วย ซี แอล ค่ะ ซี แอล ของครูก็คือลบ หนึ่งจุดสามหก นะคะ คำตอบที่ได้ออกมาติดลบจ้ะ ตัวนี้ติดลบ เพราะฉะนั้นเกิดเองไม่ได้นะ เห็นไหมนะ ดูง่ายๆนะคะ ความยากของมันก็คือเราสับสนว่าจะใช้ศักย์ไฟฟ้าตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าจะใช้สมการดีนะ ดังนั้นในคลิปนี้อธิบายแล้วนะคะว่าเราต้องเช็คสมการไปทีละตัว ซี แอล ตัวนี้จากศูนย์กลายเป็นลบหนึ่ง จากศูนย์กลายเป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นตัวที่ลดเช่นเดียวกัน ลดเอามาตั้งค่ะ เราจะได้ หนึ่งจุดสามหก เอามาตั้งนี่นะคะ ลบด้วย I ค่ะ I ตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ โอ้ ตัวนี้เป็นบวกแล้วนะคะ หนึ่งจุดสามศูนย์ ลบด้วย ศูนย์จุดห้าสี่ เป็นบวก ถ้าเป็นบวกแสดงว่าเกิดเองได้ เน่ จบเลยนะคะ นะ แต่ถ้าเกิดโจทย์ของเขาจะ advance กว่านั้นก็เอาแผนภาพเซลล์มาช่วยกันนะคะ มาช่วยกันหลอกว่านักเรียนจะทำได้หรือเปล่าในเรื่อง อี ศูนย์ เซลล์นะ ถ้าเกิดโจทย์ของเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง การเขียนแผนภาพเซลล์อย่าลืมนะว่าเราจะเอาฝั่งต่ำไว้ด้านนี้ ตามด้วยฝั่งที่ศักย์สูงไว้ด้านนี้นะคะ ครูให้จำว่า A care ค่ะ หรือจะเป็น anode cathode ก็แล้วแต่ แต่จำ A care เนี่ยมันเหมาะสมกับรูปร่างของครูดีนะคะ slender มากมายนะคะ ดังนั้นตัวที่อยู่ด้านหน้าจะต้องต่ำที่สุดค่ะ ต่ำและต่ำและต่ำ ตัวนี้เรียงลำดับแล้วนะคะ ศักย์สูงไว้ด้านล่าง ศักย์ต่ำไว้ด้านบน เอฟ อี ต่ำมีไหมคะ วางด้านหน้า ไม่มีค่ะ ดันวางด้านหลังข้อนี้ผิด เราไปดูต่อค่ะ ศักย์ต่ำนิกเกิลค่ะ นิกเกิลมาวางตรงนี้ อันนี้ผิดไปแล้วนะคะ ตัด เอ่อ ตัดทิ้งไป นิกเกิลมาวางด้านหลังอีกแล้วผิดนะคะ ต้องวางด้านหน้า ศักย์ต่ำวางด้านหน้า ศักย์สูงวางด้านหลัง ด้านหน้าก็คือตรงนี้นะคะ อันนี้ต่ำค่ะ ส่วนตัวนี้สูงค่ะ นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือ พี บี โอ้ มาวางแล้ว ยังไงยังไงนะคะ ถ้าตัวด้านหลังไม่ใช่นิกเกิลกับ เอฟ อี ก็ตอบข้อขอไข่ได้เลย นี่ก็คือลักษณะโจทย์ที่เขาจะเอามาหลอกล่อเราในเรื่อง E ศูนย์ เซลล์ ไปต่อในเรื่องของการจุ่มโลหะค่ะ แม่เรื่องนี้ก็ดูแล้วมันน่าจะง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าสับสนในระดับหนึ่งเลยค่ะ เวลาเราจุ่มโลหะลงไป และเมื่อเวลาผ่านไปโลหะตัวนี้กร่อนนะคะ เมื่อมีการกร่อนเมื่อไหร่ มันจะเป็นการจ่ายอิเล็กตรอนค่ะ เมื่อโลหะกร่อนตัวนั้นจ่าย จ่ายก็ต้องเป็นออกซิเดชันนะ และที่สำคัญค่ะ ศักย์จะต้องต่ำ อี ศูนย์ จะต้องต่ำ ส่วนด้านล่างจะ อี ศูนย์ สูงนะคะ นะ คือครูมีหลักการอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้ เราจะจินตนาการศักย์ต่ำเหมือนไอศครีมที่อุณหภูมิต่ำ จุ่มลงไปในศักย์สูงเหมือนกับตัวน้ำร้อนๆค่ะ ที่อุณหภูมิสูงนะคะนะ อันนี้คือให้จินตนาการแบบว่าให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะว่าตัวต่ำเนี่ยกับตัวสูงนะคะ มันจะทำให้ไอศครีมละลาย และเมื่อไอศครีมละลายเมื่อไหร่นะคะ ก็จะทำให้ปฏิกิริยาที่อยู่ในบีกเกอร์นี้เกิดเองได้ค่ะ เกิดเองได้เลยนะ อันนี้ก็คือลักษณะของการเอาไปใช้ในเรื่องการจุ่มโลหะในสารละลาย มาดูกันค่ะ เอฟ อี กับซิงค์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าอะไร แสดงว่าไอตัว เอฟ อี ไม่ละลายค่ะ ดังนั้นนะคะ ระหว่าง เอฟ อี กับซิงค์นี้ เอฟ อี นะคะ ส่วนตัวนี้คือซิงค์ซัลเฟต เราจะรู้ทันทีเลยค่ะว่า เอฟ อี จะต้องมีศักย์สูงกว่าซิงค์ค่ะ มันก็เลยกลับด้านคือไม่ละลายนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกนะคะ โลหะจะต้องศักย์สูงกว่าสารละลายค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงเป็นแบบมีสีไม่มีสีเกิดตะกอนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเมื่อไหร่พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าโลหะจะศักย์ต่ำกว่าตัวสารละลายค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โลหะจะต้องศักย์ต่ำกว่าสารละลาย มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โลหะจะต้องศักย์ต่ำกว่าสารละลาย สุดท้ายเรามาเรียงลำดับกันค่ะ เรามาเรียงลำดับกันว่าศักย์ที่สูงที่สุดก็คือ เอ จี ถัดลงมาคือ ซี ยู ถัดลงมาก็คือ เอฟ อี และปิดท้ายด้วยซิงค์นั่นเอง สิ่งที่เขากำลังจะให้เราทำในเรื่องการจุ่มโลหะ นั่นก็คือเรียงลำดับศักย์ไฟฟ้าว่าสูงที่สุดคือตัวไหน ต่ำที่สุดคือตัวไหน และสรุปสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวที่ต่ำที่สุดจะเรียกว่าตัว reduce จ้ะ เออ ให้มันได้ ตัวสูงที่สุดก็เรียกว่าตัว oxidize นะคะ ตัว oxidize นี่ ง่ายๆ อือหือ โจทย์บอกตัว oxidize ที่แรงที่สุด แรงสุดก็มุมสุดเลยค่ะ ก็คือตัว เอ จี นั่นเอง เวลาเจอโจทย์แบบนี้ หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆไป แต่ถ้าเกิดหนูไม่อยากหายใจเข้าลึกๆนะคะ ครูมีเทคนิคให้ เวลาเราเจอในเรื่องของการเรียงลำดับนะ ในเรื่องของการเรียงลำดับศักย์ไฟฟ้านะคะ หากว่าเขาเนี่ยใช้โลหะพื้นฐาน นั่นก็คือทอง เงิน copper สังกะสี แล้วก็ zinc นะคะ แล้วก็ zinc เนี่ยมันเป็นโลหะพื้นฐานนะคะ คือโลหะที่เอามาใช้ในอุตสาหกรรมเยอะที่สุดเลยนะ อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือโซเดียมนะ เราสามารถจำโดยการท่องแบบนี้ค่ะว่า อา กู กู มี เหล็ก ซิงค์นะ อ่า นะ นี่คือโซเดียมนะคะ R ตัวนี้คือทองนะคะ ทองนะ เอ ยู นะคะ เอ จี silver ซี ยู ก็คือกูนะคะ อากู กูมีเหล็กซิงค์นะ เออ เอาเข้าไปจำนะคะนะในคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบให้ทุกอย่างที่ทำได้โอเคเราไปต่อกันในเซลล์อิเล็กโทรไลต์บ้างในเซลล์อิเล็กโทรไลต์หลักสำคัญก็คือเราสนใจกระแสไฟฟ้าค่ะเราสนใจการนำแฟชั่นนะคะเราจะเกิดกระแสได้ เราจะต้องให้มันไหลค่ะกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบค่ะโดยตัวที่เป็นขั้วบวกเนี่ยมันทำหน้าที่ในการจ่ายอิเล็กตรอนเราก็เลยเรียกด้านนี้ว่า oxidation และเราก็ยังคงเรียกว่า anode เหมือนเดิมนะคะเวลาที่เจอ oxidation ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กโทรไลต์หรือกัลวานิก ก็ anode ออกเอออกเอ ออกเอออกเออ่ะคืนนี้ก็คงได้ฝันดีกันนะคะเราไปต่อกันค่ะในตอนนี้เขาต้องการอยากจะชุบโลหะค่ะ เราไปดูกันก่อนนะคะว่ากระแสไฟฟ้าไหลจากไหนไปไหนนะคะกระแสไฟฟ้าค่ะไหลจากฝั่งของตัวทองค่ะฝั่งของทองไปยังฝั่งของอลูมิเนียมดังนั้นด้านนี้คือบวกและด้านนี้คือลบค่ะไหลยังไงคะมันไหลโดยการใช้ไฟจากข้างนอกไฟ อี เอ็ม เอฟ นี่คือกระแสตรงนะคะ Oxidation คือ Anode ส่วนฝั่งด้านนี้รับอิเล็กตรอนก็คือแคโทดนะคะก็จะเป็น Reduction เราเอาตรงนี้ไปเช็ค choice ก่อนได้เลยทองคำเป็น Anode ใช่ค่ะต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่อ่ะก็ตอบเลยนะคะตอบข้อแรกได้เลย ก็อยากนี้ก็อย่างนี้แหละนะคะเวลาที่เราเจอออกแอร์ก็ตอบได้เลยนะคะส่วนตัวถัดไปค่ะชิ้นงานเป็นแคโทดใช่และต่อเข้ากับขั้วลบนะคะเพราะกระแสไหลจากบวกกลายไปเป็นลบนะจากนั้นกระแสสลับแม่จะสลับได้ยังไงคะการชุบเราอยากให้ทองเนี่ยไหลไปชุบอลูมิเนียมถ้าเป็นกระแสสลับก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมา เสมือนหนึ่งว่าจะชุบหรือไม่ชุบจะชุบหรือไม่ชุบนะคะภาพซ้อนภาพซ้อนนะคะไม่ได้เป็นกระแสตรงนะคะกระแสตรงเท่านั้นในสารละลายนะคะจะต้องเป็นทองคำอย่างเดียวไม่มีอลูมิเนียมเลยนะเราจะได้เอ่อใช้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราอยากจะชุบอะไรเนี่ยเราจะต้องให้สารละลายตัวนั้นเป็นตัวที่โลหะที่เราต้องการนำไปชุบ สิ่งที่จะชุบและต้องการชุบโอ้โห ชุบและชุบนะคะสรุปแล้วเนี่ยเอาง่ายๆนะคะในเรื่องของการชุบโลหะสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากจะให้ทองเนี่ยไปเคลือบด้วยอลูมิเนียมเราก็เลยใส่กระแสไฟฟ้าให้บวกไหลไปด้านลบนะคะถ้าเกิดเอาใหม่ถ้าครูมีโลหะคือเงินกับสังกะสี นักเรียนคะลองตอบครูให้สบายใจหน่อยค่ะว่าเราเป็นนักเคมีคนหนึ่งเนี่ยนะในนามของเอ่อพระจันทร์และดวงอาทิตย์ อันนั้นมันเซเลอร์มูนนะคะ เราอยากจะใช้เงินไปเคลือบซิงค์หรือจะใช้ซิงค์ไปเคลือบเงินคะ นะใช่ไหมมันต้องเอาเงินไปเคลือบนะคะอย่ามีความรู้สึกว่าจะเอาซิงค์ไปเคลือบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเนี่ยมีคุณค่าเราก็ต้องเอาไปเคลือบโลหะที่มัน ราคาต่ำนะคะให้มีคุณค่ามากขึ้นดังนั้นเราต้องใส่กระแสจากบวกให้กลายไปเป็นลบด้านนี้นะคะเอา เอ จี เนี่ยเป็นแอโนดส่วนตัวซิงค์เนี่ยคือเป็นแคโทด ให้เข้าใจตรงนี้นะการชุบโลหะนะคะเราใส่ไฟไปเนี่ยเราเสียเงินค่าไฟนะคะเราก็ต้องการให้โลหะนั้นเนี่ยคุ้มค่า อย่าเอาสังกะสีมาเคลือบทองเอ้ยมาเคลือบเงินนะคะไม่ได้กันนะไม่ได้ อย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าเพชรก็คือเพชร อ่ะไม่เกี่ยวแล้วนะคะไปต่อในเรื่องถัดไปค่ะคือการทำให้บริสุทธิ์หลักการยังคงเดียวกันเลยค่ะเมื่อพูดถึงอิเล็กโทรไลต์เราจะสนใจกระแสไฟค่ะกระแสไฟของเราจะไหลจากขั้วบวกไปที่ขั้วลบนะคะนี่กระแสไฟฟ้าดังนั้นนะคะด้านนี้คือบวกและด้านนี้คือลบ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะด้านที่บวกนะคะก็จะเป็นตัวแอโนดและในฝั่งที่เป็นลบนะคะก็จะเป็นแคโทดค่ะ สิ่งที่มันเกิด เกิดขึ้นมาแบบขนลุกอะ่ะเออ น่าขนลุกนาทีนี้นะคะบอกเลยว่ามันน่าขนลุกตรงไหนนะคะคือการทำให้บริสุทธิ์เนี่ยนะคะเมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่ามันมีโลหะอยู่สองแบบแบบที่ตกตะกอนและแบบที่กร่อนออกมาค่ะแบบที่ตกตะกอนและแบบที่กร่อนออกมา ถ้าโลหะไหนที่มันกร่อนออกมานะคะนะกร่อนออกมาค่ะอาจจะเป็นเอ่อตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ย A B C D B C นะคะ B C คือตกตะกอนข้างล่าง B C เนี่ยตกไปแล้ว A คือบริสุทธิ์ค่ะบริสุทธิ์คือยังเหลืออยู่นะคะคือก้อนสามเหลี่ยมนี้ ดังนั้นตัวที่ก่อนค่ะคือตัว D นะโลหะที่ก่อนคือตัว D สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก่อนตัวนั้นเป็น oxidation หรือตัว reduce ค่ะหรือครูอยากจะให้เราเข้าใจง่ายขึ้นก็คือ D ตัวเนี้ยศักย์จะต่ำที่สุดเลย ต่ำที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่กร่อนออกมามี E อีกตัวหนึ่งมองไม่เห็นนะคะ E อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น D กับ E เนี่ยนะคะเป็นตัวที่ต่ำที่สุดมันก็เลยกร่อน แต่ถ้าเกิดตัวที่เป็นตะกอนเนี่ยแสดงว่ามันยังเป็นของแข็งอยู่ B กับ C ค่ะ B กับ C นะคะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่าง สูงค่ะก้อนนี้สูงนะคะก้อนนี้สูงส่วนก้อนนี้ต่ำ และมันจะมีตัวกลางค่ะตัวที่อยู่ตรงกลางคือศักย์กลางๆก็คือศักย์ที่เราเอาไปล่อเราล่ออะไรคะเราล่อ เอ จี เอ้ยเราล่อ A ตรงนี้ก็เลยเหลือ A อยู่นะคะ ก็คือ A ตรงนี้ก็คือตัวที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่เราต้องการคือไม่กร่อนนะคะ แล้วก็ไม่ละลายออกมา ห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้น ดังนั้นในเรื่องนี้จุดสำคัญก็คือมันจะมีศักย์สูงและศักย์ต่ำและศักย์ที่ทำให้บริสุทธิ์ ดูดีๆนะคะว่าเขาอยากจะได้ตัวไหน เรียงแค่นี้แหละค่ะ จบแล้วนะคะคำตอบเลยตอบข้อที่สองเลยนะคะ ตอบข้อที่สองได้เลย และเราก็ค่อยไปดูด้านไหนเป็นแอโนดด้านไหนเป็นแคโทดนะคะ เช็ค choice แล้วตอบได้เลยนะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการทำให้บริสุทธิ์